จ้าเอ๋ใบตองใบตองสวัสดีค่ะก่อนลูก ออกมาเดินเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะคะ แม่ป้อนอาหารป้อนยาก้างปลาด้วยนะคะ ป้อนนมป้อนน้ำตอนนี้ออกมาเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วนะคะนี่เล่นกับใบตองเดินมาหาใบตอง <laughs> ไปเล่นกับใบตองไหมลูกไปไปเล่นกับใบตองนะคะ เอ๊ไปหาใบตองอ่ะลูกเก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก เออเก่งมากๆเลย แม่ป้อนข้าวเขาแบบบ่อยมากเลยนะคะแบบว่า ให้เขาแบบมีพลังอ่ะนะคะ ใส่สลิงป้อนนะคะเอ้ยใบตองกอดหนูอ่ะลูกเอ้ยใบตาลกอดหนู บักชีบักชีทำน้องเบานะคะทำน้องเบานะคะลูก แม่ดีใจจังเลยที่ลูกเดินได้ดีขึ้นแล้วนะคะเอออย่าทำเบาๆเบาๆลูก ใบตาลใบตาลเบาๆ ตาลลูกเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะน่ารักมากๆเลยลูกแม่ ดีใจนะคะ ไม่ต้องหารถให้ยุ่งยากแล้ว เนี่ยค่ะ น้องดีขึ้น ถามวันนี้ก็ถามรถนะคะ รถก็บอกว่าถ้านั่งหลังนั่งได้นะคะ นั่งหน้าไม่เคยเอาหมาเอาแมวขึ้นหน้ารถ ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาไม่กล้าเอาขึ้นเขาพูดประมาณนี้นะคะก็ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ สักวันหนึ่งแม่เกียงคงจะมีรถอะนะคะ ไม่ต้องง้อคนพวกนี้ สักวันแม่เกียงต้องมีให้ได้ ไม่ต้องง้อใครนะคะ บางที ง้อมากๆเขาก็ พูดแล้วมันบางทีมันก็น้อยใจเนาะ ง้อไปเขาก็ไม่ได้มา สนใจเราอะนะคะ ว่าลูกเราจะเป็นยังไง แม่เกียงเลยพยายามดูแลลูกเองนะคะ ก็บอก ก็ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะประมาณอย่างนี้กันนะคะก็ไม่ต้องไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้อง แม่เกียงดูแลลูกเองแล้วกัน แต่ถ้าน้องไม่นี่ไม่ไหวจริงๆวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์รถเพื่อนพี่เคนอ่ะเขา เอ่อ หยุดงานนะคะ ต้องพาแตงร้านไปหาหมออยู่แล้ว แต่ถ้าน้องไม่ดีขึ้น ถ้าน้อง ถ้าน้องไม่ดีขึ้นแม่จะพาไปหาหมอนะคะ แต่ว่าถ้าน้องร่าเริงเดินเล่นได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะไม่เอาไปนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ แม่ไม่อยากให้น้องไปเจอเชื้อโรคที่ ที่โรงพยาบาลนะคะ รับเชื้อโรคมานะคะ เพราะว่าแม่นัดหมอแล้วว่าให้มาฉีดยาวัคซีนอะไรที่นี่นะคะ แต่ถ้าน้อง น้องไม่ร่าเริงไม่อะไรแม่ แม่ก็จะถึงจะเอาไปอะนะคะ เสียง เสียงแตงอ่อนเรียกแม่ อ้อนแม่ เดี๋ยวแม่ไปดูแตงอ่อนก่อนนะคะ เนี่ยลูกนะ เล่นกันนะคะ เล่นกันเหรอลูก สามสีทำอะไร แม่ แม่เตรียมข้าวลูกแล้วก็ตามเช็ดฉี่ลูกๆนะคะ เพราะเข้ามาเหม็นฉี่มากเลย ทั้งๆที่ถูบ้านทุกวันนะคะ เด็กๆก็ฉี่ใส่พื้นใส่อะไรใส่ของใส่อะไร อย่างบ้านแมวนี่แม่ต้องเก็บไปล้างหมดเลยนะคะ เพราะว่าฉี่ใส่กันเต็มไปหมดเลยนะคะ ฉี่ใส่กันหมดเลย ขวัญข้าวทำอะไรลูก ไหนไหนใครเป็นอะไร เขาอยากออก จ้าเป็นอะไรลูกเป็นอะไรนั่นแตงแตงไทยเขานอนบนโน้น มาหาแม่มาลูกมา เอ้ยอ้อนแม่เหรอลูก เรียกหาแม่เหรอคะ มาลูกมามามาเขาอยากออกนะคะเนี่ยอยากออก เขาไม่อยากถูกขัง ร้องจะออก แต่พอหายเหนื่อยเขาก็นอนเล่น <laughs> ออกไปไม่ได้ลูก หนูออกไปรวมกับใครอื่นเขาไม่ได้อะลูก แตงอ่อนเอ้ย ยังออกไปไม่ได้ลูกให้ชินตรงนี้ก่อน งอแงทำไมอะลูก หืม หืม งอแงทำไม ฮะ เออ ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะลูกนะ อืม ไม่ร้องนะคะ แม่ไปดูบ้านโน้นก็เพิ่งมานะคะ บ้านของสามหนุ่มสามมุมนะคะ บ้านพ่อใหญ่ ไปจัดการทำความสะอาด เก็บอื้อเก็บฉี่ ป้อนยา ทำแผลให้กับแตงร้านนะคะ ให้ข้าวให้น้ำอะไรเด็กๆ เสร็จแล้วก็ค่อยมาตรงนี้นะคะ คือตอนนี้งานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ต้องคอยดูแลเด็กๆให้ครบทุกที่เลยนะคะ จ้า จ้า ไม่เป็นไรนะคะลูก ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องงอแงนะลูกเนาะ โตแล้วไม่ต้องงอแงนะ เออ อ่าต้องเอาน้องไปดูแผลด้วยนะคะวันอาทิตย์นี้ เพราะว่ารู้สึกว่าแผลผ่าที่ท้องรู้สึกจะบวมๆนะคะ จ้า ไปใส่เสื้อให้ลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะจ้า อืมไม่เป็นไรนะคะใส่เสื้อแล้ว ใส่เสื้อแล้ว อืม ไม่งอแงนะลูกไม่งอแงนะคะ เออ ไม่งอแงนะลูกจ้า ใส่เสื้อสวยๆเห็นไหมเนี่ยคุณตาคุณยายส่งเสื้อมาให้เยอะแยะเลยลูก ส่งเสื้อมาให้เยอะแยะเลยจ้า เอาเสื้อสวยๆใส่นะคะ จ้า คุณเก่งนะคะลูก อืม คุณเก่งนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ จ้าแม่รักหนูนะคะ อืมไม่เป็นไรนะลูกอืม ถ้าวันอาทิตย์นี้ไปสามนี่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าหน้ารถก็นั่งได้แค่คนเดียว หน้ารถอะนะคะเขารถเขาไม่มีแคปหลังอะนะคะ ถ้านั่งก็คือต้องนั่งกระบะเลยนะคะถ้าถ้าไม่หมดก็คงต้องนั่งกระบะกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนะต้องทำยังไงนะคะไปรถพี่เคนอะนะคะรถเพื่อนพี่เคนนะคะ เดี๋ยวดูอีกที อืม เดี๋ยวคงต้องเอาน้องๆนั่งตักนั่งตักให้หมดทั้งสามอะนะคะนั่งตักเอา อ่าถ้าแต่ขออย่าขอ อย่าให้ใบตองเป็นอะไรนะคะจะได้ไม่ต้องไปหาหมอให้ใบตองหายเนาะได้ไปแค่แตงร้านกับ กับแตงอ่อนนะคะหาหมอจ้า จ้ารู้แล้วค่ะลูก อืมอืมเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวไปดูแผลนะลูกเนาะ ไปดูแผลกันนะ แผลผ่าหนูนะผ่าท้องหนูนะลูก รู้สึกว่ามัน มีน้ำน้ำนะแม่ใส่สเปรย์นาโนฉีดแล้วนะคะ แง่อย่าทำน้องสิลูก <laughs> โอ้ยใครขุดทรายนี่เละเทะไปหมดเลย กินข้าวเองได้แล้ว เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย กินข้าวเองได้แล้วนะคะ ไม่เอาอาหารเปียกให้กิน เขาคงเบื่ออาหารเปียกเด็กมั้ง กินอาหารเปียกผู้ใหญ่ละ <laughs> หายไวนะลูกเนาะ นี่เขาก็หวง หวงมาก หวงกินมากเนี่ย เนี่ย เอามือเข้าไปไว้ข้างในเลยเนี่ย